ยนความงดงามแปลกตากับศิลปะงานพุทธศิลป์ณวัดร่องเสือเต้นจังหวัดเชียงรายแม่เล่ากอกอที่นี่โดดเด่นตั้งแต่ทางเข้าเลยทีเดียวค่ะกับงานปั้นซุ้มประตูขนาดใหญ่อลังการผ่านซุ้มประตูเข้ามาแล้วจะพบกับพระอุปคุตปางจกบาทสีขาวมุกกลางน้ำพุค่ะแต่ที่โดดเด่นที่สุดเห็นจะเป็นพระวิหารของวัดร่องเสือเต้นแห่งนี้เพราะใช้สีน้ำเงินตัดกับสีทองเหลืองอร่ามที่ด้านหน้าค่ะมีพญานาคสองตัวขนาดใหญ่หากเข้าไปชมใกล้ๆค่ะก็จะเห็นว่าสร้างได้อย่างวิจิตรบรรจงโดยเฉพาะฟันพญานาคที่โค้งงอแต่ว่าแหลมคมแฝงด้วยพลังอำนาจซึ่งศิลปินผู้สร้างนะคะได้แรงบันดาลใจมาจากผลงานของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนั่นเองค่ะภายในพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรัตนมงคลบดีตรีโลกนาถอยู่ท่ามกลางภาพจิตรกรรมฝาผนังบอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติและลวดลายที่ประดับอยู่ตามเสาเพดานส่วนบานหน้าต่างค่ะก็แกะสลักได้อย่างละเอียดสวยงามค่ะความงดงามยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะหากเดินไปที่ด้านหลังจะได้พบกับพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติสีขาวองค์ใหญ่ประดับประดาด้วยลวดลายวิจิตรค่ะและที่อยู่ข้างๆกันก็คือพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีห้าพระองค์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ภายในค่ะวัดร่องเสือเต้นใช้เวลาก่อสร้างนานถึงสิบเอ็ดปีนะคะสถาปัตยกรรมที่นี่มองดูแล้วคล้ายๆกับวัดร่องขุ่นที่เป็นแบบนี้ก็เพราะศิลปินผู้สร้างก็คือคุณพุทธากาบแก้วหรือว่าสลานกเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์นั่นเองค่ะนอกจากนี้ภายในวัดยังมีร้านค้าร้านอาหารเสื้อผ้าของฝากในราคาที่ไม่แพงเลยค่ะสามารถอุดหนุนชาวบ้านกันได้วัดร่องเสือเต้นจังหวัดเชียงรายเปิดให้สักการะทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่นำเอางานศิลปะมาเชื่อมโยงเข้ากับแรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาผสมผสานกันได้อย่างงดงามลงตัวค่ะ